โอ้ยเอาเรื่องนะ
ถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิ รออะไร กดดิ
สวัสดีครับผมเฮียตีจัดให้จากร้าน ที เอส Big Bike นะครับวันนี้อยู่กับไอ้
นนท์ยิ้มหวานครับผม
นะไอ้นนท์ยิ้มหวานเนี่ยเป็นมือข้าง
มือกลาง
มือกลาง
ใช่
มือกลางนี่เขาเรียกว่ามืออะไร มือกลางที่มันแบบว่าเวลาเราไม่ใส่กางเกงในแล้วก็ตรงไปตรงมานี่คือ
คืออวัยวะส่วนที่สี่ของส่วนที่ห้าของร่างกาย
อ๋ออ่ะรีวิวรถเข้าใหม่สามคันเอาแบบว่าเน้นๆนะเข้าใจง่ายได้ใจความนะที่อยู่ข้างหน้าก็เป็น Ducati แปดสองหนึ่ง Performance นะตัวนี้ก็ท่อกรองกล่องข้อว่าข้อปั๊มน้ำก็เป็นอลูมิเนียม
ใช่ครับ
นะตรงสเปคของมัน CB หกห้าศูนย์ เอฟ นะปี สองพันสิบหก ตัวนี้ก็เป็นโครงแดงตัว limited
ครับ
มาพร้อมปั๊มบน Brembo Corsa และ
แต่งเต็ม
Leoncino นะตัวนี้ปี สองพัน เท่าไหร่
สิบแปดเว้ย
ปี สิบแปด สีแดงมาพร้อมท่อลั่นๆหนึ่งใบปลายมะละกอ
ปลายมะละกอ
นะอ่ะมาดูที่ แปดสองหนึ่ง คันแรก Performance นี่เป็นยังไงก็คือท่อกองกล่อง
ใช่ครับ
นะหน้าจอนี่จะขึ้นว่าเล็กนะท่อนี่ก็เป็นท่อ Termi จากโรงงานอยู่แล้ว
ครับผม
นะตัวนี้ได้โช้คหน้า upside down สีทองแล้วด้วย
เฮ้ยพี่แต่ว่ามันมีเขียนว่าโอลินด้วยนะ
ฮะ
มีเขียนว่าโอลินด้วยนะ
แท้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
น่าจะได้มาน่าจะได้แล้วทำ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 เหมือน
ทำเหมือนแหละ
ทำเหมือน
นะเพราะว่ามันหูเดิมเนี่ยนะไมล์ก็สองหมื่นกิโลนะสภาพแบบนี้ก็ถือว่าพร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งานครับ
นะนี่ไฟท้ายท้ายนี่ก็เป็นท้ายแต่ง Ducati ตรงรุ่นเนี่ย
เพราะความ
Performance เห็นไหม
performance
เห็นไหม Performance เห็นไหม
ของแพงๆทั้งนั้น
นะไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวหน้าก็ Performance เห็นไหมนะก็คือตัว Performance นั่นเองนะแล้วมาดูฝั่งนี้ท่อปั๊มน้ำก็จะเป็นอลูมิเนียมเรียบร้อยแล้วนะไล่น็อตทองทั้งคันน่ะ
น็อตทองทั้งคันเลย
นะน็อตทองทั้งคันก็สวยงามนะ
ตัดได้ดีนะพี่
สวย สวยงาม
เหลืองทองเหลืองทอง
เออนะฟังเสียงไหมเฮ้ยไม่ลั่นจนเกินไป
ไม่ลั่นจนเกินไปครับเสียงดีครับ
เฮ้ยมันแอบแอบ
เสียงดีนะพี่
เสียงดีนุ่ม
เสียงดี
นุ่มนิ่มนะคันนี้ก็เอาไป หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับ
CB หกห้าศูนย์ เอฟ นะปี สองพันสิบหก โครงแดงตัว limited ยอดนิยมนี่มาพร้อมกระปุก Brembo ใหญ่ๆแล้วก็ปั๊มบนนี่ก็เป็น Corsa
ครับ
นะโช้คนี่ก็เป็น
เหมือน
ไส้โช้ค
เหมือนเหมือนไส้แต่งเลยนะพี่นะ
ไส้แต่งไส้แต่งไส้แต่งของตัวตัวนี้ไส้แต่งน่าจะเป็นตัว
ไส้แต่ง
วาย เอ็กซ์ เอส
ครับ
นะกันล้มก็มีเรียบร้อยแล้วล้อก็เป็นสีแดงยางหน้าหลังใหม่โซ่สเตอร์ใหม่พร้อมใช้งานนะ
โอ้โห
ไมค์คันนี้ก็ นะไม่เยอะมาก สองหมื่นสามพัน โล
สองหมื่นสามพันโล
เสียงก็ดี ท่ออ๋อท่อเป็นไทเทเนียมปลาย เอ อาร์
ใช่ครับ
ดูเสียงดิ
ก็ สมชื่อนะพี่
สมชื่อสมชื่อ
สมชื่อเลยครับ
นะอ่ะคันนี้ก็เอาราคาเบาๆไปง่ายๆได้ใจความ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
ว่าถูกกว่าแต่ก่อน
ถูกก่อน เอาราคาที่ไปจับต้องกันได้หมดแล้วแล้วก็คันสุดท้ายนี่ Leoncino นะตัวนี้ปีสิบแปดสีแดง นะก็ของแต่งก็มีท่อ slip-on หนึ่งใบ
ครับ
นะ ก็จบแหละรถมันทรงสวยแล้วมันทรงคลาสสิกทรงคาเฟ่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะ ไมล์ก็
โอ้ใบน้อย
หนึ่งหมื่นสามพัน โล เสียงก็ดีเสียงมันสี่สูบ
อุ้ย
เฮ้ย เอาเรื่องอะเนี่ย
ว่ามันมียิงด้วยเหรอพี่
เอ้ยอยากลองขับว่ะ
โอ้ยเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ เอาเรื่องเลยนะไม่ธรรมดาเลยนะ ไม่ธรรมดาเลยนะพี่
เฮ้ย มันได้ท่อมาแล้วมันแรงอ่ะ
<laughs> มันไม่ธรรมดาเลยนะตอนแรกอะมีความคิดว่าเฮ้ยเบนเนลลี่
เฮ้ย Leoncino แต่ก่อนนี้คือเราขับถ้าเคยเคยขับแต่ท่อเดิมๆไง
มันชิวๆอ่ะ ผมมีความรู้สึกอ่ะ
ต้นมันไม่ได้จัดขนาดนี้
อืม
นี่ต้นโคตรจัดอะต้นจัดมาก นะมันแรงเลยแหละ
โอ้ เออ
ออกตัวนี่แรงเลยแหละ
หมกมาป่ะเนี่ย
ฮะ
หมกมาป่ะ
ท่อกองกล่องอะ
โอ้ยอาจจะเป็นไปได้นะ
เฮ้ย ใช่ไหม แล้วก็เราก็ นี่ระบบนี้ก็ต้องงัดด้วยมือเพราะว่าเรางัดด้วยรองเท้าเราไม่ได้
รองเท้าแพง
เดี๋ยวเสียของ
<laughs> รองเท้าแพง
ไปยืมเขามาด้วย นะคันนี้เอาไป
แปดหมื่นเก้าพันบาทครับ
แปดหมื่นเก้าพัน บาทกับรถห้าร้อยซีซีสมรรถนะสูงๆแบบนี้
ครับ
นะสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สองครับ
ฮะ โอ้โหช่างกล้องเดี๋ยวนี้ก็ เริ่มเป็นงานแล้ว
เป็นงานพี่เดินรอบเลยพี่
เริ่มเป็นงานไปนู่นไปนี่ฟบแวบวบแวบวบแวบ
<laughs>
นะ
อ่ะโอเคครับ
อ้าวหันกล้องไปหาตัวเองหน่อย หลายคนอาจจะไม่เห็น อ่าสวัสดีครับ
อันนี้อันนี้ อันนี้เล่นกล้องสวัสดีครับ